ความสุขที่ทุกคนตามหา อี พี สอง ค่ะ เรื่องก็ต่อจาก อี พี หนึ่ง นะคะ ใน อี พี หนึ่ง เนี่ยเราได้พูดถึงการฝึกทักษะความสุขไปสี่ข้อค่ะ ก็คือตัวตนและจิตใจของเราใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือรู้จักกับความสุขว่าคืออะไร ความสุขที่เราพูดถึงไปก็คือความรู้สึกต่อสิ่งที่เราได้รับลบด้วยความคาดหวัง มันเท่ากับความสุขค่ะ แล้วก็นิยามตัวตนที่งดงามนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คืออภัยให้คนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดค่ะ เรามาต่อกันใน อี พี ที่สองค่ะ ซึ่งเราจะพูดกันในหัวห้าหัวข้อนะคะ ก็คือหมื่นพันความสุขที่ถูกละเลย แล้วก็ข้อที่สองก็คือเป็นมิตรกับความเครียดค่ะ ข้อที่สามก้าวออกจากหลุมความคิดลบ ข้อที่สี่อยู่ตรงนั้นเพื่อใครสักคน แล้วก็ข้อที่ห้าบางคนเกิดมามีความสุขน้อยกว่าคนอื่นค่ะ เราไปเริ่มฟังกันเลยนะคะ เรื่องของหมื่นพันความสุขที่ถูกละเลยนะคะ เราสามารถแบ่งตัวตนของเราออกได้เป็นสองร่างค่ะ ก็คือร่างที่เป็น experiencing self นะคะ และอีกร่างหนึ่งก็คือ remembering self นะคะ เอ่อ experiencing self เนี่ยก็คือตัวตนของเราที่สัมผัสประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกปัจจุบัน เช่นเรากำลังพิมพ์งานอยู่อย่างตั้งใจ กำลังกินกาแฟที่อร่อยอยู่ กำลังดูดอกไม้ที่เพลิดเพลิน เป็นโมเมนต์ที่เป็นปัจจุบันที่นักวิทยา เอ่อ นักจิตวิทยาบอกว่า แต่ละโมเมนต์เนี่ยมันจะอยู่กับเราประมาณ สาม วินาทีนะคะ ส่วน remembering self ก็คือคนตัวตนที่เรามองภาพรวมของชีวิตของเราที่ผ่านมา แล้วก็ประเมินวิเคราะห์อีกที มีแนวโน้มที่จะจำช่วงเวลาที่พีคพีคของเราได้ แต่เราก็จะหลงลืมช่วงเวลาธรรมดาธรรมดาไปนะคะ บางคนนะคะก็จะโหยหาจุดพีคของตัวเองค่ะ ชีวิตต้อง extreme ต้องขึ้นสู่สูงสุด ต้องออกไปใช้ชีวิตให้คุ้ม เพราะว่าเขาตัดสินความสุขในชีวิตของเขาด้วย remembering self ค่ะ เพราะว่าถ้าจำอะไรไม่ได้ มันจะไม่มีความหมายอะไร ต้องทำให้ชีวิตพีคค่ะ จึงจะจำสิ่งต่างๆได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วความสุขสามารถแทรกอยู่ในทุกโมเมนต์ที่หลากหลายที่เราได้เผชิญในในแต่ละวัน หรือที่ experiencing self กำลังเผชิญอยู่ ก็คือถ้าเราเนี่ยสามารถซึมซับความสุขด้วย experiencing self ได้ เราก็จะมีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นได้บ่อยมากกว่าที่จะเป็นพีคพีคซะอีกนะคะ ข้อต่อมานะคะ เป็นมิตรกับความเครียดค่ะ ความเครียด พอเราได้ยินคำว่าเครียด คงไม่มีใครอยากเจอใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอ่ะคงจะต้องเจอแล้วก็ต้องรู้จักกับมันแน่นอนเลยค่ะ มันมีผลงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าคนเราสามารถมองความเครียดได้สองแบบค่ะ ก็คือหนึ่งมองว่าความเครียดเป็นอันตราย และอันที่สองก็คือมองว่าความเครียดไม่ได้เป็นอันตรายอะไร ผลลัพธ์ก็คือคนที่มองว่าความเครียดเป็นอันตราย เป็นมีอัตราการเสียชีวิตจากความเครียดสูงกว่าคนกลุ่มที่สองค่ะ เพราะว่าหากว่าเราเป็นเพื่อนกับความเครียดได้ เราก็จะรับมือกับมันได้อย่างสบาย เพราะว่าเราเชื่อว่ามันไม่ทำร้ายเรา ในเวลาที่เราเครียด การร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาที่ตอบสนองออกมา เพื่อที่จะรองรับหรือจัดการกับความเครียดได้ เช่นหัวใจเต้นแรงขึ้น หัวใจเต้นถี่ขึ้น หรือมีอาการอื่นๆนะเหงื่อออกหรือว่าใจสั่น อันนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยาของร่างกาย ถ้าเรามีอาการแบบนี้บ่อยๆ มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะมันจะส่งผลต่อร่างกายของเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใส่ความเชื่อใหม่ค่ะว่าความเครียดไม่ได้ทำร้ายเรา ร่างกายของเราก็จะรีแลกซ์มากขึ้น ความเครียดก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ แต่ก็ไม่สนับสนุนนะคะว่าให้ทุกคนเครียดค่ะ ความเครียดยังทำให้เราเนี่ยอ่อนโยน เพราะว่าความเครียดมันทำให้เราเนี่ยกล้าเปิดใจสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้น เพราะว่าเมื่อเราเครียด ร่างกายของเราก็จะหลั่งสารออกซิทอกซินออกมา เป็นสารที่จะไปกระตุ้นให้เราโหยหาความสัมพันธ์ อยากมีใครสักคนมารับฟังความเครียดของเราจริงไหมคะ ทำให้เราเนี่ยอ่อนโยนลง กล้าที่จะเปิดใจเล่าเรื่องต่างๆให้คนอื่นฟัง เมื่อเราเครียดเราก็มีแนวโน้มที่จะอยากได้ความช่วยเหลือจากคนอื่นมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับความเครียดอยู่คนเดียว การได้ปลดปล่อยระบายความเครียดด้วยการพูดคุยกับคนที่เราไว้วางใจ มันจะทำให้ความเครียดของเราทุเลาลงได้ ข้อถัดมานะคะ ก้าวออกจากหลุมความคิดลบค่ะ ถ้าใครเผชิญเหตุการณ์ที่ยากลำบาก ปัญหาถาโถมไม่รู้ว่าจะออกจากความทุกข์นั้นได้อย่างไร เชื่อว่าน่าจะเคยเจอกันทุกคนนะคะ เราคงรู้ดีว่าสภาพจิตใจของคนที่เราเนี่ยมันกำลังมืดมนซึมเศร้าแค่ไหน ทุกคนก็คงอยากจะพาตัวเองออกจากหลุมดำนั้นให้ไวที่สุด แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าจะออกมาได้อย่างไร เพราะว่ากำลังมืดมน กำลังมึนหาทางออกไม่เจอ แล้วจะให้ลุกออกมาได้อย่างทันทีมันคงเป็นไปไม่ได้ คำตอบก็คือเราจะออกมาจากสิ่งเหล่านั้นได้จะต้องมีการฝึกจิตใจของเราอย่างเพียงพอนะคะ วิธีการฝึกแบบแรกก็คือ ฝึกที่จะเปิดมุมมองให้เห็นชีวิตแนวกว้างขึ้น มุมกว้างขึ้น ที่จะทำให้เห็นอะไรมากขึ้น บางทีเราก็อาจจะมองข้ามสิ่งดีๆในชีวิตไปก็ได้ แล้วก็ไปโฟกัสกับสิ่งที่มันทำให้เราเครียด ทั้งที่ชีวิตของเรามีอีกหลายอย่างมากมายที่ดีๆ ส่งเสริมชีวิตเราให้มีความสุขมาตลอด แต่เราเนี่ยมองข้ามสิ่งนั้นไป ลองมองสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขดูบ้างสิคะ มันอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ เหมือนกับเราเนี่ยได้เปลี่ยนน้ำที่มันมีสีขุ่นให้ใสขึ้นด้วยการเติมน้ำที่สะอาดลงไป น้ำใสที่ลงไปเจือจางสิ่งเหล่านั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยพบสิ่งที่ดีๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเรื่องแย่ๆผ่านเข้ามาในชีวิต แทนที่เราจะจมอยู่กับเรื่องนั้น แล้วก็ย้ายตัวเองไปหาสิ่งอื่น ที่เราชอบที่เราอยากทำ ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ มันก็จะช่วยให้เราเจอสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้นก็ได้ การจมอยู่กับปัญหา มันยิ่งทำให้เราหมดไฟและก็ท้อแท้หาทางออกไม่เจอนะคะ ข้อถัดมาค่ะ อยู่ตรงนั้นเพื่อใครสักคน คุณเคยคิดไหมคะว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ หลายๆครั้งมันเกิดมาจากการที่เราสำคัญตัวเราเองค่ะ ว่าเรานั้นมีความสำคัญต่อโลกนี้ ต่อชีวิตของผู้คน คนนั้นคนนี้ เป็นคนที่จะต้องเก่งกว่า ดีกว่า เหนือกว่าคนอื่น แล้วเราก็จะมีความรู้สึกผิดหวัง ไม่ชอบใจ เมื่อมีคนที่เก่งกว่า เหนือกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่า แล้วยิ่งคนของเรานะคะ เห็นดีเห็นงามให้ความสำคัญกับเขาด้วยแล้ว เราก็จะยิ่งมีความทุกข์ใจมากขึ้น และเผลอๆอาจจะโกรธเคืองคนนั้นไปด้วยก็ได้ คุณพอริยัง เอเซนดัสนะคะ นักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดจิต ได้จำแนกพิษของการสำคัญตนออกเป็นสี่อารมณ์ค่ะ อันแรกเลยก็คือความละอายใจค่ะ เป็นความรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น หรือแม้ว่าจะเหนือกว่าคนอื่นก็จะรู้สึกไม่กล้าอวดนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือรู้สึกสำนึกผิด ความรู้สึกสำนึกผิด มันจะต้องรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบ แล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นและผิดพลาด ประการที่สาม ความอิจฉา เห็นคนอื่นได้ดีแล้วรู้สึกไม่พอใจนะคะ แล้วก็ความริษยา มันก็ต่อยอดมาจากความอิจฉา คือความริษยาก็คือไม่อยากจะเห็นคนอื่นดีกว่าตนเองนะคะ หากว่าอยากจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะละทิ้งอีโก้ค่ะ ที่จะต้องเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน ไม่มองว่าตัวเองเป็นคนสำคัญของโลกนี้นะคะ ให้มองว่าตัวเองก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสังคม เป็นแค่ฟันเฟืองหนึ่งของสังคมนี้เท่านั้นเองนะคะ และอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ก็คือ การที่เรามีใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเราต้องอยู่ตรงนั้น เพื่อเขาจริงๆ อยากเห็นเขามีความสุข อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ แค่เห็นเราก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าเขาไม่ได้ยินดีไปกับเราด้วย มันก็เป็นเรื่องของเขา เพราะเรามีความสุขเมื่อเราเห็นเขามีความสุขก็พอ เป็นความรักความปรารถนาที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วคุณก็จะเห็นคุณค่าในตัวเองว่าเราอยู่ตรงนั้นเพื่อใครจริงๆ ตัวอย่างของคุณ ลาลี่ท็อปนะคะ ในคอมเมนต์ของคุณพอลลี่เนี่ย ซึ่งคุณลาลี่เคยเป็นคนที่มีทุกอย่างในชีวิตจนกระทั่งวันหนึ่งก็สูญเสียทุกอย่างไป เขาเกือบจะยอมแพ้แล้ว ถ้าเขาไม่เจอลูกแมวสภาพโทรมที่น่าสงสารซะก่อน คุณลาลี่ก็ตัดสินใจเลี้ยงลูกแมวตัวนั้น และนั่นก็คือทำให้ชีวิตของเขาพลิกผันไป เขามีความสุขมากกับการเลี้ยงแมว ได้เห็นแมวเติบโต กลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็เลี้ยงแมวเพิ่มขึ้น จนมีแมวทั้งหมดเนี่ยเก้าตัว แม้ว่าบางตัวมันจะไม่สนใจเขาเลย เขาเพราะว่ามันยังไม่เชื่อใจ คุณลาลี่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่ามันก็เป็นธรรมชาติของแมว แล้วเขาก็มีความสุขแค่ได้อยู่ตรงนั้นกับพวกมัน แล้วก็เลี้ยงมัน การเลี้ยงแมวเนี่ยมันช่วยเติมเต็มในสิ่งที่คุณลาลี่เขาขาดไป ดังนั้นเรานะคะก็จะต้องฝึกที่จะเป็นผู้ให้ค่ะ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ เพราะว่าถ้าเรา มีความคาดหวัง ว่าให้อะไรแล้วเราต้องการให้ มีใครตอบแทนเรา มันก็จะเหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาตัวเองไปเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งไม่ได้ดังใจแล้วก็จะกลับมาทุกข์อีก อย่างเช่นแค่ง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเรายิ้มให้กับใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาไม่ยิ้มตอบ หรือว่าหน้าบึ้งใส่เรา ถ้าคุณอยากจะมีความสุข คุณก็แค่คิดว่าไม่เห็นเป็นไร เรายิ้มเรามีความสุข เขาไม่ยิ้มก็เป็นเรื่องของเขา เราก็ไม่ต้องทุกข์จริงไหมคะ ความสุขก็เหมือนกันค่ะ เป็นสิ่งที่ ยิ่งเรานึกถึงมันมากเท่าไหร่ ความสุขมันก็จะยิ่งห่างไกลเราออกไปอีก แต่ถ้าเราไม่นึกถึงมัน เราก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้น หัวข้อถัดมานะคะ บางคนเกิดมามีความสุขน้อยกว่าคนอื่น นักวิจัยค้นพบว่าการที่คนเรามีความรู้สึกสุขมากหรือสุขน้อยกว่าคนอื่นนั้น ส่วนหนึ่งมาจากผลพวงของพันธุกรรม ก็คือมียีนที่ส่งผลต่อความรู้สึกสุขทุกข์ของเราเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผลกระทบมาจากสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตมา สังคมที่เราอยู่ และส่วนนั้นแหละเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ คนส่วนใหญ่ จะอยู่ที่จุด set point ค่ะ ก็คือค่ากลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ จุดนี้เป็นจุดที่ร่างกายของเราทำงานได้เกือบจะดีที่สุด เพราะว่าหัวใจของเราเนี่ยเต้นสม่ำเสมอ ไม่เต้นแรงจนเกินไป แต่จุดที่ดีที่สุดคือจุดที่อยู่เหนือจุด set point ขึ้นมาค่ะ ก็คือความสุขเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง จุดนี้จะทำให้คนเรารู้สึกกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง มีแรงบันดาลใจ อยากจะลงมือทำอะไรบางอย่าง หรือทำโน่นทำนี่ตามที่ปรารถนา แต่จุด set point นี้เราจะต้อง ตั้งมันให้เหมาะสม ถ้ามันมีสูงเกินไป เมื่อเราเจอเรื่องร้ายๆ เราก็จะปรับตัวไม่ทัน แต่ถ้าเราตั้ง set point ไว้ต่ำเกินไป เจออะไรที่ดีนิดนึง เราก็ดีใจเกินเหตุไปได้เช่นกันนะคะ หน้าที่ของเราก็คือการปรับ set point ให้อยู่ในจุดที่เราคิดว่ามันเป็นจุดที่สมดุล เป็นจุดที่ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามากระทบ มันก็จะกระเพื่อมน้อยมาก ยิ่งใจเรานิ่งกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตได้เท่าไหร่ สภาวะความสุขของเราก็จะมั่นคงมากขึ้นยิ่งเท่านั้น เพราะว่าการไขว่คว้าหาความสุขก็คือความทุกข์อย่างหนึ่ง และการวิ่งหนีทุกข์ก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นเช่นกัน เราจึงต้องพยายามฝึกให้เราเป็นคนที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ ด้วยการฝึกใจให้นิ่งไม่หวั่นไหว กระเพื่อมแรงมากนักในสภาวะที่นิ่ง ก็คือสภาวะที่สุขมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อน เพราะว่าเนื้อหาเรื่องนี้ค่อนข้างจะยาว ก็จะแบ่งเป็นหลายๆตอนนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ